สวัสดีค่ะ มาดูผลลาวสตาร์ของเรานะคะ ลาวสตาร์ผลที่ออกนะคะลาวสตาร์ผลที่ออกวันที่ ยี่สิบเก้า เดือน สิบเอ็ด หกสี่ นะคะ ผลที่ออกแอดฟันสามกับศูนย์นะฟันสามกับเก้านะคะ เนี่ยค่ะผลที่ออกสองศูนย์แปดข้างล่างออกสามศูนย์ตรงๆเลยค่ะสามศูนย์ตรงๆนะคะ แล้วก็มาศูนย์แปดตัวกลับนะคะ เนี่ยค่ะ เข้าบนค่ะสองศูนย์แปดนะคะลาวสตาร์วันที่ยี่สิบเก้าแอดจับคู่จับสามตัวให้ไม่เข้าค่ะ มาดูลาวสตาร์วันที่สามสิบต่อเลยค่ะ วันที่สามสิบลาวสตาร์ เนี่ยนะคะ ลาวสตาร์วันที่สามสิบนะคะ แอดฟัน รูดสามนะคะ ฟันรูดสามตัวเดียวนะคะ ลาวสตาร์วันที่สามสิบเดือนสิบเอ็ดค่ะ แอดมั่นใจค่ะว่าเข้านะคะ เราไม่ต้องไปรอหวยลาวหรือหวยไทยหรอกค่ะ ไอเนี่ยมันถ้ามันเข้าเราก็ตามเราก็ซื้อ หนักๆไปเลยค่ะเนี่ยค่ะ แอดฟันธงสามรูดสามนะคะ ฟันรูดสามนะคะ ตัวฟันตัวเน้นของแอดคือ แปดสามสามแปดนะคะ กลับด้วยนะคะ ตัวที่แอดวงแอดเน้นๆให้เนี่ยกลับด้วยนะคะ เจ็ดสามสามสามหกสามสามสองนะคะ เนี่ยค่ะ สามหกสามสามสามสองเจ็ดสาม แปดสามสามแปดขอเน้นเน้นแปดสามนะคะ แอดชอบ เนี่ยค่ะ เน้นฟันสามลาวสตาร์นะคะ ฝากช่อง YouTube ช่องเก้าเก้า เอ พี พารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ